ในหนังสืออานาปานสติ ในหัวข้อที่สิบเจ็ด หน้าที่แปดสิบสาม ซึ่งนำมาจาก พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐนะ เล่มที่สิบเก้า หน้าสี่ร้อยหก หัวข้อที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายอานาปานสติสมาธินี้แล อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นของระงับ เป็นของปราณีต เป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรม อันเป็นบาป อันเกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไป ให้ระงับไปโดยควรแก่ฐานะ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนฝุ่นธุลีฟุ้งขึ้น แห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมทำฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไป ให้ระงับไปได้โดยควรแก่ฐานะข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายอานาปานสติ สมาธิอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ก็เป็นของระงับเป็นของประณีตเป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรม อันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว และเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไป ให้ระงับไปได้โดยควรแก่ฐานะ ได้ฉะนั้น จากนั้นพระองค์ก็สอนภิกขุทั้งหลายว่า แล้วอานาปานสติเนี่ยที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วเนี่ยทำอย่างไร นะจึงจะทำให้เป็นของระงับเป็นของปราณีตเป็นของเย็นเป็นสุขวิหาร นะ นะเป็นทั้งของระงับเป็นทั้งของปราณีตเป็นทั้งของเย็น เป็นทั้งสุขวิหารคือวิหารธรรมเครื่องอยู่เป็นสุข แล้วก็ยังอกุศลธรรม อันเป็นบาป นะปาปกานังอกุศลานังบาปอกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ย ที่เกิดขึ้น ให้หมดไป เพราะขณะที่ จิตของเราฟุ้งขึ้นไปในอกุศลเนี่ย แล้วเรายัง ระลึกถึงลมหายใจได้นะมันก็จะกลับมาที่ลม เมื่อมันกลับมาที่ลมเนี่ยบาปอกุศลที่เกิดขึ้นขณะนั้นเนี่ยก็จะดับไปในทันที นะ มันเกิดอีกเราดึงกลับมาอีกนะมันก็ดับอีก นะก็นึกถึงอุปมาที่ฝุ่นทั้งหลายที่มันฟุ้งขึ้น พออยู่ๆฝนหนักตกลงมาเนี่ยนะ สิ่งที่มันฟุ้งขึ้นมันก็ดับฟุ้งขึ้นก็ดับฟุ้งขึ้นก็ดับ นะ พอโดนฝนเนี่ยชำระ ดังนั้นขณะที่เรา ดึงจิตกลับมาอยู่ที่ลม อารมณ์ต่างๆเนี่ยก็จะดับไป โดยเฉพาะอกุศลทั้งหลาย และพระองค์ก็ตรัสในเรื่องของเมื่อหายใจเข้ายาวก็ให้รู้ออกยาวให้รู้เข้าสั้นให้รู้ออกสั้นให้รู้ ก็ตรัสเรื่องของอานาปานสติเนี่ยไปในทุกๆขั้นตอน และพระองค์ก็บอกว่าเนี่ยการทำอานาปานสติแบบนี้แหละ ที่จะทำให้เป็นของระงับเป็นของประณีตเป็นของเย็น เป็นสุขวิหารนะและจะทำให้อกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลายเนี่ย ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้มันอันตรธานไประงับไปได้ นี่ก็เป็นประโยชน์ของอานาปานสติ ซึ่งทรงตรัสบอกอานิสงส์ไว้ เป็นอันมากนะ อย่างในหัวข้อที่สิบแปดนี้จะบอกว่าสามารถกำจัดบาปอกุศลได้ทุกทิศทางเลย นะอานาปานสติเนี่ย ดังนั้นไม่ว่าจิตเนี่ยมันจะ ฟุ้งขึ้น แบบใดก็ตาม นะ มันก็ล้วนอาศัยการตั้งอยู่ การเจริญงอกงาม ดังนั้นถ้าเราเข้าใจความหมายของคำว่าการตั้งอยู่หรือวิญญาณไปตั้งเนี่ย ที่เปรียบเหมือนเมล็ดพืชตั้งลงบนผืนนา แล้วงอกขึ้นมา การที่มันไปตั้งคือการรับรู้อารมณ์ในครั้งแรก และเมื่อรู้ต่อไปจิตมีการผูกติดกับอารมณ์ต่อไปเนี่ยสัญโยคะเนี่ย นะ อันนั้นก็คือชาติ ถ้าเรามองประเด็นนี้ออกเนี่ย เราก็คือระงับชาติแล้วก็ระงับภพ ระงับการผูกติดกับอารมณ์ ระงับการตั้งอาศัย ระงับการที่จิตไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้น จิตไปตั้งปุ๊บเนี่ยเอาออก จิตไปตั้งก็คือมีการรับรู้ การรับรู้ขึ้นมาปุ๊บเอาออกไปเลยดับไปเลย กลับมารู้อะไรกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลัก กลับมาที่หลักของเรา ไม่งั้นมันก็จะฟุ้งไป นะฟุ้งไปเรื่อยไม่มีที่จบ ดังนั้นต้องกลับมาที่หลักของเรา เวลามันฟุ้งเนี่ยมันจะฟุ้งไปทางอายตนะเท่านั้นแหละ ที่พระองค์บอกว่าตาจะฉุดเอาภิกขุไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็ เธอจะรู้สึกอึดอัดขยะแขยง หูจะฉุดเอาภิกขุไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟัง ก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง จมูกก็จะฉุดเอาภิกขุไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ลิ้นกาย ใจเหมือนกัน นี่ใจเวลาไปรับรู้มันรับรู้หลายท่าในส่วนของใจ รับรู้นะ สุขทุกข์เฉยๆรับรู้สัญญาความจำได้หมายรู้ ไปรับรู้ความปรุงแต่ง นะความคิดปรุงแต่งต่างๆ เนี่ยมันมีหลายอาการ ดังนั้นเราไม่ถูกหลอกด้วยอาการใดก็อาการหนึ่ง มันก็จะเผลอ หรือเรียกว่าถูกหลอกก็ได้ นะ เผลอก็เพลินไป นะทั้งที่เราเนี่ยไม่ควรจะเพลินในอารมณ์ใดเลย ไม่ควรให้เมล็ดพืชมันงอก งอกแล้วต้องรีบตัดรีบ ละมัน นะ ไม่ควรให้เมล็ดพืชมีที่ตั้ง มันตั้งสี่ที่ เราต้องละให้หมด นะ การละหมดเนี่ยคืออรหันต์ แต่เมื่อยังไม่ถึงพระองค์ก็แนะนำให้เอามาตั้งในที่เดียวก่อน เอามาตั้งในกาย ที่เดียวมันเคยไปตั้งสี่ที่เอามาตั้งที่เดียว ที่เดียวคือกายของเรากายในส่วนไหนกายในส่วนลม หลักการเป็นอย่างนี้ และเมื่อมันฟุ้งไป นะ เวลามันไปเนี่ย นะอย่าลืมนะว่ามันไม่ได้วิ่งไปไม่ได้เคลื่อนไป ไม่ได้แล่นไปแต่มันอาศัยการดับและการเกิด ที่รวดเร็ว ดังนั้นเมื่อมันไปในอารมณ์อื่นอย่างรวดเร็ว เราก็รีบละรีบทิ้งแล้วกลับมา ที่ลมหายใจเหมือนเดิม กลับมาที่หลัก หลักของเราเสาเขื่อนเสาหลักของเรา หลักการเป็นอย่างนี้ นะ ดังนั้นการที่มันไปรู้เนี่ย คือการที่มันไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้น นะ เมล็ดพืชมีที่ตั้งละเมล็ดพืชนะสมมุตินี้เป็นเมล็ดพืช มีที่ตั้ง เราต้องปัดมันออกเลย ปัดออกจากผืนนาผืนนาก็คือตัวอารมณ์เรานั่นแหละ อารมณ์ต่างๆที่เรารับรู้ขึ้นมา ที่ไม่ใช่ลมหายใจ ลมหายใจก็เป็นอารมณ์แต่เป็นอารมณ์ที่เปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลัก เอามันมาอยู่หลักหนึ่งก่อน เพื่อฝึกนิสัยสร้างนิสัย ในการที่จะ สังเกตการตั้งอาศัยสังเกตการเจริญงอกงาม หรือสังเกตภพสังเกตชาติภพเป็นยังไงชาติเป็นยังไงเราจะสังเกตเราจะเริ่มรู้จัก นะ แล้วเราก็จะละ ชาติเราละภพ นะเวลาเกิดเนี่ยจะเกิดภพแล้วเกิดชาติ นะภพมันจะไวนิดนึงเนี่ยชาติเนี่ยผูกติดอารมณ์ไป แต่เวลาละเนี่ยมันจะย้อนกลับ นะเราต้องละชาติก่อน ละสังโยชน์ที่เป็นชาติและละสังโยชน์ที่เป็นภพ สังโยชน์ที่เป็นชาติเนี่ย อุปติเนี่ยคือหรืออุบัติเนี่ยคือการเกิดเนี่ย พระองค์เรียกว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ นะ การเกิด นะอุปติ ปฏิลาภาการได้การเกิดที่ได้มานะ อันเป็นเครื่องผูกนะ เราได้การเกิดมาเนี่ย มันผูกเราละ เราก็จะเพลิดเพลินกับมัน ดังนั้นขณะที่เพลิดเพลินเนี่ย ถ้าเราไม่ได้มองในแง่มุมของการผูกติด กับอารมณ์ การเพลิดเพลินเนี่ยผูกติดกับอารมณ์ไปเนี่ย เราก็จะไปสนใจเนื้อหาของอารมณ์ ว่าอารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์อะไร นะ รักโลภโกรธหลงอะไรกับใคร ที่ไหนอย่างไร นี่เป็นเนื้อหาทั้งนั้นเลย นะเราคิดติตึกใคร่ควรไป การเกิดก็ยังมีอยู่ นะแต่ถ้ามองให้ทะลุแง่มุมตรงนี้ว่า นั่นแหละคือการที่ จิตไปรับรู้ อารมณ์นั้น จิตจะรับรู้เนื้อหาอารมณ์นั้นได้จิตต้องไปตั้งอาศัยก่อน แล้วไปผูกติดกับอารมณ์นั้น ซึ่งเหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงบนผืนนาแล้วก็เติบโตเจริญงอกงามขึ้นมา ดังนั้นถ้าใครเข้าใจแง่มุมตรงนี้ คือภพกับชาติ การมีที่ตั้ง การงอก เราก็พยายามละตรงนี้เลย <coughs> เมื่อมีลักษณะของการผูกติด ลักษณะของการผูกติดนะ ไม่ใช่เนื้อหาอารมณ์นะ มีการรับรู้อารมณ์นั้นนานไปเนี่ยเนี่ยอันนี้ต้องรีบทิ้งละ ต้องรีบทิ้ง ลักษณะของการ ที่เมล็ดพืชไปตั้งต้องสังเกต เดี๋ยวจิตไปรู้นั่นรู้นี่รู้อารมณ์นั้นอารมณ์นี้ นะแบบที่พระองค์บอกว่าตาจะฉุดเอาภิกขุไปหารูปที่น่าพอใจ หูจะฉุดเอาภิกขุไปหาเสียงที่น่าฟังจมูกจะฉุดเอาภิกขุไปหากลิ่นที่น่าสูดดม นะ ลิ้นจะฉุดเอาภิกขุไปหารสที่น่าพอใจ รสที่ไม่น่าพอใจก็รู้สึกอึดอัดขยะแขยง กายก็จะฉุดเอาภิกขุไปหาสัมผัสที่น่าพอใจ นะใจก็จะฉุดเอาภิกขุไปหาธรรมอารมณ์ที่น่าพอใจน่ายินดี เนี่ยมันจะฉุดเราไปฉุดเราไป อืม นี่คืออารมณ์ต่างๆที่จะฉุดพาเราไป เราก็ต้องสังเกต มีการผูกติดละรีบทิ้งเลย การผูกติดนั้นจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกายทางใจก็ตาม เมื่อมีการผูกติด รีบละ นะเมื่อมีการไปรับรู้หรือไปตั้งอาศัย ของวิญญาณ รีบปัดมันออกเอาเมล็ดพืชออก นะ เนี่ยมองให้เข้าใจหลักการอันนี้ หลักการอันนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูง นะ ค่อยๆใคร่ครวญดีๆ เราคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะสนใจเนื้อหาของความคิด สังเกตเวลาคิดขึ้นมาเนี่ย นะ ถ้าจิตเนี่ยไม่ผูกติดกับอารมณ์นั้นเนี่ย เนื้อหาความคิดนั้นก็ไม่มี ท่านจึงให้เราดึงกลับมาที่ลมไง พอดึงกลับมาลมปุ๊บเนี่ย เนื้อหาความคิดนั้นดับไปทันที เนื้อหาความคิดนั้นหมดไปเนี่ยนั่นคือการผูกติดก็หมดไป เหมือนเราจับกระดาษ เราจับอยู่ นะ เราจับกระดาษ เราจับหนังสือ มันจับเหมือนกัน เราจับผ้าขึ้นมา เรารู้สึกผ้า เรารู้สึกกระดาษเรารู้สึกหนังสือ แต่ใครใครจะเห็น ความรู้สึกในการจับ ว่า จับกระดาษก็คืออาการจับ จับผ้าก็คืออาการจับ จับหนังสือก็คืออาการจับ อาการที่ จิตเนี่ยนะไปตั้งอาศัยไปผูกติด อ่าอันนี้ต้องมองให้ออกมองอาการให้ออกอาการที่มันเข้าไปจับยึด นะอาการที่มันเข้าไปจับยึด ไปตั้งอาศัยไปผูกพันไปผูกติด ดังนั้นถ้ามอง ในมุมนี้ออก นะ จะเป็นอารมณ์ใดก็ตามจะเป็นกระดาษเป็นผ้านะ เป็นหนังสือ พอมีอาการเข้าไปจับปุ๊บเราวาง พอจับผ้าเรารู้สึกปุ๊บอ๋อมีอาการอาการเข้าไปจับเราวาง จับกระดาษมีอาการเข้าไปจับเราวาง นั้นอาการที่เข้าไปจับครั้งแรกเนี่ยคือภพ จับต่อ ดูไปดูมานี่เริ่มเป็นชาติละเริ่มนานละ เริ่มนาน จับหนังสือครั้งแรกนี่ภพเนี่ย นะเอามาอ่านมาดูนี่ผูกติดละนานละอืมนี่ชาติอืมนะ เนี่ย อันเนี้ยคือสังโยชน์ที่ เป็นไปเพื่อ การได้การเกิดเป็นไปเพื่อการได้ภพ นะ เป็นไปเพื่อการได้ภพเรียกว่าภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ นะภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก มีการเกิดที่ได้มาเป็นเครื่องผูก นะ ให้เราเข้าใจในแง่มุมของภพกับชาตินะเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่ ทำให้เรา มีความเข้าใจหนักแน่นในเรื่องของการละนันทิ นะ ละนันทิละนันทิละไปทำอะไร ไปทำอะไรละเราได้อะไร นะ ละทำไมละเพื่อ ทำลาย สังโยชน์ ในเรื่องของชาติในเรื่องของภพ นะ นี่เป็นสังโยชน์เบื้องสูงที่พระเจ้ายุบห้าตัวหรือสองตัว เป็นการทำลายภพทำลายชาติละมัน กิเลสทุกอย่างใช้ ใช้ภพใช้ชาติ ทั้งหมดเลย นะทุกอย่างต้องมีการเข้าไปตั้งในอารมณ์มีการผูกติด อย่าลืมอุปมาที่พระองค์บอกว่าเมล็ดพืชเนี่ย ถ้ามันอยู่ลอยๆเนี่ย ไม่มีดินไม่มีน้ำไปรดเนี่ยมันงอกไม่ได้ เมล็ดพืช นะ มันต้อง วางบนดิน มีที่ตั้ง แล้วมีน้ำลด น้ำที่ไปลดเนี่ย นะเปรียบเหมือนนันทิราโค นันทิราโคหรือนันทิราคะ นะ นันทิราคะคือเปรียบเหมือนน้ำที่ไปลดเมล็ดพืช นะปฐวีเปรียบเหมือนดินที่เป็นที่ตั้ง ของเมล็ดพืช นะ ดังนั้นเมื่อมีสององค์ประกอบเนี่ยคือดินแล้วก็น้ำเนี่ย พระองค์จะเรียกว่าวิญญาณังสาหารัง เมล็ดพืชที่มีองค์ประกอบหรือเมล็ดพืชที่มีอาหารอาหารของมันก็คือ ดินกับน้ำ จากนั้นมันก็จะเริ่มงอกละ งอกเป็นต้นขึ้นมานะ นี่ ดังนั้นเมื่อจิตรับรู้อารมณ์ปุ๊บเนี่ยพยายามรีบละรีบทิ้งละความเพลินเรื่อยๆละความเพลินได้ก็คือละอุปทานได้ละความเพลินได้ก็คือละสังโยชน์ได้ เพราะความเพลินก็คืออุปทานความเพลินก็คือสังโยชน์ นันทิสัญโยชนานังนะนันทิก็เป็นสังโยชน์ อืม